จังหวัดเพชรบูรณ์เกือบจะได้เป็นเมืองหลวงของประเทศไทย เนื่องจากในอดีตที่ผ่านมามีข่าวหลายครั้งว่ารัฐบาลในหลายยุคหลายสมัย มีความคิดที่จะย้ายเมืองหลวงจากจังหวัดกรุงเทพมหานครไปอยู่ต่างจังหวัดอาทิเช่น นครนายก ฉะเชิงเทรา ด้วยเหตุผลต่างๆ นานาไม่ว่าจะเป็นความแออัดของประชากร หรือด้วยเหตุผลอื่นๆ แต่การย้ายเมืองหลวงไปอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์นั้น ในสมัยจอมพล ป. พิบูลสงครามเป็นนายกรัฐมนตรี ช่วงระหว่างสงครามโลกครั้งที่สองดูจะเป็นเรื่องที่ใกล้ความเป็นจริงมากที่สุด แต่หากทว่าไม่เจออุบัติเหตุทางการเมืองเสียก่อน การย้ายเมืองหลวงไปอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์ในครั้งนั้น ไม่ใช่แนวความคิดบนแผ่นกระดาษเท่านั้น แต่เป็นการปฏิบัติเป็นรูปธรรม และได้ทำการสร้างเมืองอย่างจริงจังหลายอย่างเลยทีเดียว ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองในปีพ.ศ. 2484 ถึงปีพ.ศ. 2488 รัฐบาลไทยภายใต้การนำของจอมพล ป. พิบูลสงคราม ในช่วงนั้นได้เป็นพันธมิตรกับรัฐบาลญี่ปุ่น และมีกองทหารญี่ปุ่นจำนวนมากเข้ามาอย่างประเทศไทย ทำให้ในช่วงนั้นกรุงเทพธนบุรีถูกเครื่องบินที่ทิ้งระเบิดจากฝ่ายพันธมิตรโจมตีทางอากาศ เพื่อทำลายเป้าหมายทางทหารจนเป็นเหตุให้ประชาชนนั้นล้มตายเป็นจำนวนมาก รัฐบาลในสมัยนั้นจึงสนับสนุนให้ประชาชนอพยพออกไปอยู่ต่างจังหวัด โดยมีเป้าหมายสำคัญคือจังหวัดเพชรบูรณ์ที่จอมพล ป. พิบูลสงครามได้ทำการวางแผนเป็นเมืองหลวงใหม่ ความคิดในการสร้างเมืองหลวงใหม่นั้นถูกนำเสนอคณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาให้เห็นชอบ และมีมติให้ออกประกาศเป็นพระราชกำหนดจัดระเบียบราชการบริหารนครบาลเพชรบูรณ์ โดยให้เหตุผลว่าเพชรบูรณ์เป็นจังหวัดที่มีเทือกเขาล้อมรอบ ภูมิประเทศสามารถป้องกันการโจมตีทางอากาศได้ดี และจอมพล ป. พิบูลสงครามในฐานะนายกรัฐมนตรีและผู้บัญชาการทหารสูงสุด ได้ออกคำสั่งมากมายเพื่อสร้างเมืองหลวงใหม่อย่างเร่งด่วน โดยในบันทึกจากสมุดสั่งงานของจอมพล ป. พิบูลสงครามมีความว่า วันที่ 10 สิงหาคม พ.ศ. 86 ให้วางแผนผังเมือง โดยสั่งกระทรวงมหาดไทยให้สั่งแก่กรมโยธาเทศบาล ให้ไปวางแผนผังเมืองโดยคิดสร้างเป็นหัวเมืองใหญ่สองแห่งคือ บริเวณเพชรบูรณ์และบริเวณหล่มสักและหล่มสักเก่า ทั้งนี้ให้คนไปวางแผนผังให้เหมาะสมแก่ภูมิประเทศท้องถิ่น พร้อมมีถนนและอาคารให้เหมือนกับเมืองใหญ่ทั้งสองแห่งให้แล้วเสร็จภายในเดือนสิงหาคม 86 นี้ เมื่อการวางแผนผังเมืองเสร็จจะได้มีการประกาศยกเลิกเทศบาลเมืองเพชรบูรณ์เป็นเทศบาลนคร โดยมีสถานะเทียบเท่ากับเทศบาลนครกรุงเทพมหานคร และแต่งตั้งให้พลตรีอุดมโยธารัตนาวดี เป็นผู้อำนวยการสร้างเมืองหลวงใหม่ หลังจากนั้นได้มีการเริ่มตัดถนนเชื่อมต่อระหว่างเพชรบูรณ์และจังหวัดต่างๆ อาทิเช่น ได้ตัดถนนสายตะพานหินเชื่อมกับจังหวัดพิจิตรขึ้นเป็นสายแรก โดยตั้งชื่อว่าถนนสามัคคีชัย เพื่อรับรองการเดินทางทางรถไฟ และภายในจังหวัดนั้นมีการตัดถนนเชื่อมอำเภอต่างๆ เพื่อขนอุปกรณ์ก่อสร้างและแรงงานหลายหมื่นคนเข้าไปสร้างเมืองหลวงใหม่ทันที และมีการก่อสร้างอาคารที่ทำการรัฐบาลหลายแห่ง ในขณะเดียวกันจอมพล ป. ได้เซ็นคำสั่งแต่งตั้งกรรมการเพื่อเตรียมการย้ายกระทรวงทบวงกรมไปยังจังหวัดเพชรบูรณ์ โดยมีพลตรีอุดม โยธาธิยุตเป็นประธาน และกรรมการการขนย้ายของมีค่าของชาติ อาทิเช่น ทองคำ ทรัพย์สินในพิพิธภัณฑ์แห่งชาติ ต่อมาทรัพย์สินที่มีค่าของทางราชการหลายอย่าง โดยเฉพาะทองคำสำรอง ได้ถูกเคลื่อนย้ายมาเก็บไว้ในถ้ำอันมั่นคงและปลอดภัย ที่ในปัจจุบันเรียกกันว่าถ้ำฤาษี
ต่อมาวันที่ 25 ธันวาคม พ.ศ. 86 ได้มีการอพยพราษฎร โดยมีประกาศว่าให้ราษฎรอพยพไปยังจังหวัดเพชรบูรณ์โดยด่วน โดยแบ่งให้ตามความสมควรแก่ฐานะและการทำมาหากิน
จากนั้นวันที่ 23 เมษายน พ.ศ. 2487 จอมพล ป. พิบูลสงครามได้มาเป็นประธานในพิธีฝังเสาหลักเมืองด้วยตนเอง และในช่วงเวลานั้นจอมพล ป. ได้ออกตรวจพื้นที่อย่างสม่ำเสมอ การก่อสร้างและการอพยพราษฎรดำเนินไปด้วยดี จนทหารญี่ปุ่นเริ่มสงสัยว่ารัฐบาลไทยกำลังไปทำอะไรที่สำคัญที่จังหวัดเพชรบูรณ์ เหตุผลลึกๆ ในการสร้างเมืองหลวงใหม่ครั้งนี้ที่ยังไม่ค่อยมีคนทราบก็คือ การสร้างฐานทัพให้กับทหารไทยเพื่อเป็นฐานที่มั่นสู้กับทหารญี่ปุ่น ในช่วงปลายสงครามโลกครั้งที่สอง ญี่ปุ่นเริ่มอ่อนล้า รัฐบาลไทยได้มีการสร้างสถานที่ราชการต่างๆ ในทางภาคเหนือ เพื่อหวังว่าหากเกิดสงครามกับญี่ปุ่น กองทัพจีนของฝ่ายพันธมิตรจะส่งกำลังมาช่วยเหลือ แต่อย่างไรก็ตามวันที่ 20 กรกฎาคม พ.ศ. 2487 จอมพล ป. พิบูลสงครามได้เสนอพระราชกำหนดให้เพชรบูรณ์เป็นเมืองหลวงแห่งใหม่ โดยเสนอต่อสภาผู้แทนราษฎรเพื่อขอบันทึกอนุมัติเป็นพระราชบัญญัติ แต่ก็แพ้ด้วยเหตุผลว่าเพชรบูรณ์เป็นจังหวัดที่เต็มไปด้วยป่าเขาและไข้ป่า ด้วยเหตุผลนี้จึงไม่เหมาะแก่การเป็นเมืองหลวง ส่วนฝ่ายรัฐบาลเองก็ไม่อาจให้เหตุผลตามความเป็นจริงได้ว่า การสร้างครั้งนี้เป็นการสร้างฐานทัพไทยเพื่อสู้กับญี่ปุ่น เพราะไม่ต้องการให้ความลับนั้นรั่วไหล จึงเป็นการดับฝันกลางอากาศของเพชรบูรณ์ที่จะเป็นเมืองหลวงใหม่ของประเทศไทย และนี่ก็เป็นข้อมูลประวัติศาสตร์ของประเทศไทย หากท่านใดมีข้อมูลเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ